เปรียบละครดังชีวิต อัลลอฮ์คือผู้ลิขิต เจ็บปวดถูกหรือผิดประสงค์ให้เป็น อยู่สิ้นหวังเดินต่อไปหากพลาดล้มก็ลุกขึ้นเดินต่อไป สู่เป้าหมายอดทนไว้ผู้ศรัทธา หยุดท้อแท้แต่อย่างใดหากผิดหวังชีวิตที่เจอแต่เรื่องร้ายๆจำเอาไว้อัลลอฮ์เมตตา จะสูญเสียสักเท่าไรหากท้อถอยจะเสียอีมานลงในไม่ช้า จึงขอดุอาพระองค์ผู้ทรงอภัย
ป๋าถือมาหลายสิบปีแล้วมันก็ชินแล้วไง อายุก็ขนาดนี้ละไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ อะไรที่มันเป็นความดีงามเนี่ยก็อยากจะทำให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นั่นแหละ
ป๋ากับม้าฝึกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ แค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บแรกๆมันก็หิวอ่ะ แต่พอผ่านไปได้ มันก็รู้สึกภูมิใจ
คือถามว่าหิวไหม เรื่องแบบนี้มันก็คงขึ้นอยู่กับความศรัทธานะ ถ้าเรามั่นใจว่ามีผลบุญเราก็คงไม่ลังเลที่จะทำเคยไหมหิวลำบากแต่รู้สึกมีความสุข
จริงอยู่ที่เบื้องหน้าของผู้ศรัทธาเหล่านี้คือการงดเว้นจากการดื่มกิน แต่เบื้องหลังคือพวกเขามีเคล็ดลับในการบรรเทาความหิวแบบเฉพาะตัว
มานั่งแอบทำอะไรอยู่นี่เนี่ย
ไม่ได้แอบ นี่ เกมตุ๊กกี้รันเวอร์ชั่นใหม่ สนใจเปล่า
ฮะตุ๊กกี้รัน ที่เคยได้ยินมันไม่ใช่ชื่อนี้ไม่ใช่เหรอสนุกตรงไหนเนี่ย
โคตรมันอะเกมเนี้ยมันจะให้แข่งกันแต่งตัวหลุดโลกบ้าๆบอๆใครแต่งตัวออกมาได้ปลวกสุดก็จะได้คะแนนโบนัสไว้ช็อป option เสริม แล้วนี่ถ้าเล่นด่านยากๆขึ้นนะมันก็จะมีการเก็บคะแนนจากการปล่อยมุก มุกไหนแป๊กก็ติดลบมุกไหน work ก็ได้ up level ขึ้นไป
อืม อย่ามัวแต่ซื้อ option เสริมจนเสียตังค์เป็นแสนๆอย่างในข่าวอีกแล้วกัน
โหไม่มีหรอกแค่เล่นขำๆน่ะ
เล่นขำๆเหรอนี่บางเห็นเองเล่นมาตั้งแต่ซุโบะแล้วนี่ขำๆเหรอ
แหมบังเดือนบวชทั้งทีจะให้นั่งนั่งนอนนอนมันก็น่าเบื่อไปป่ะ เนี่ยเล่นเกมเนี่ยมันก็ช่วยลดการหิวแป๊บๆอ่ะก็แก้บวชแล้ว
อืม สรุปว่าเล่นค่าเวลาว่างั้น นี่จะบอกอะไรให้นะเวลาเนี่ยเป็นสิ่งมีค่านะ ถ้าเกิดว่าเราไปฆ่ามันน่ะก็เหมือนกับฆ่าตัวเราเองและยิ่งในเดือนรอมฎอนที่มาหาเราแค่ปีละครั้งเนี่ยนะการงานอิบาดะห์ต่างๆเนี่ยผลบุญมหาศาล คิดดูในขณะที่คนอื่นเนี่ยกำลังทำความดีให้กราฟความดีของตัวเองสูงขึ้นเนี่ยแต่ของเรากลับดิ่งลงมันใช่เรื่องเหรอ
แค่เล่นเกมในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันบาปมากเลยเหรอบัง เวอร์ไปป่ะ
แต่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระไหมล่ะ
ก็
รอมฎอนไม่ได้ระงับแค่การกินการดื่มเท่านั้นนะ แต่ยังระงับเรื่องไร้สาระด้วย อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงทำให้การถือศีลอดของเราไม่สมบูรณ์ก็ทิ้งทิ้งไปเถอะ ไม่งั้นน่ะก็ได้แต่หิวฟรีแต่ไม่ได้ผลบุญอะไรเลย
ถ้าการเล่นเกมมันคือเรื่องไร้สาระ และการดูทีวีล่ะ
ถ้าเอาแต่ดูละครน้ำเน่าเนี่ยไร้สาระแน่ๆแต่ที่ป๋าดูอยู่เนี่ย รายการกีฬามีสาระทั้งนั้น
ถ้าการเล่นเกมมันคือการกระทำที่ไร้สาระ การดูกีฬาแบบเอามันนี่ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
การเชียร์มวยมันทำให้ป๋าเพลินมากใช่ไหม มันทำให้ป๋าไม่ต้องพะวงเรื่องความหิว เชียร์ไปสักพักเสียเวลาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แก้บวชแล้วใช่ไหม
ก็ ถ้า รอมฎอนเนี่ย ปิดไปเลยดิทีวีปิดไปทุกช่องเลยทุกบ้านเลย
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดี แต่อย่าลืมนะว่าตอนนี้เรามีช่องทีวีที่มีสาระ บางช่องให้ความรู้ศาสนาแก่ผู้ชมทำไมไม่เปิดดูล่ะ
อ้าวเปิดเลย ถ้าไม่ชัดก็จูนให้ด้วยนะ เพราะว่ามีคำถามอยากจะถามเช็คดีดอเขาอยู่เหมือนกันเนี่ย ละหมาดตะเราะเวียห์เนี่ยมันแปดหรือยี่สิบ เอออยากรู้อยากรู้
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะนี่มันรอมฎอนนะเว้ย
เออ ลืม แหมบัง ให้ผมกินสักอึกก่อนค่อยทักก็ได้ ถ้าลืมแล้วเผลอไปกิน ศาสนาบอกไม่เอาผิดไม่ใช่เหรอ
ใช่ ถ้าลืมแล้วเผลอไปกินนะนะศาสนาไม่เอาผิดหรอกแต่ถ้าตั้งใจลืมอ่ะอันเนี้ยผิดเต็มเต็ม
عرفت الهوى من عرفت هواك وأغلقت قلبي عمن عداك. عرفت الهوى من
ไง เย็นดีไหม
ก็โอเคนะ อากาศร้อนๆ ช่วยได้เยอะเลย
ช่วยอะไร
ก็เออ ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายไง ออกกำลังกาย ร่างกายจะได้แข็งแรง
เอาเนียดแรกพูด
ก็ว่ายน้ำเนี่ยมันได้ครบทุกส่วน เกมผมก็เลิกเล่นแล้วบังจะมาจับผิดหาว่าผมทำเรื่องไร้สาระเพื่อ
ออกกำลังกายอะไรบางเห็นเองแช่น้ำมาทั้งวันแทบจะไม่ขยับตัวอะไรเลยด้วยซ้ำนี่เอาจริงๆรอมฎอนเนี่ยห้ามโกหก ไม่งั้นที่หิวมาทั้งวันเนี่ยหิวฟรีเลยนะเว้ย
แหมบัง แช่น้ำสระเย็นๆแบบเนี้ยมันจะได้ช่วยให้ไม่หิวไง
นั่นไงว่าแล้ว เดือนรอมฎอนน่ะเป็นเดือนแห่งอัลกุรอาน นี่ก็ปาเข้าไปครึ่งเดือนแล้วมันยังไม่เห็นว่าเองจะใช้เวลาเพื่ออัลกุรอานเลยสักนิด
ก็ผมอ่านแบบลับๆจะได้ไม่มีใครเห็น เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการโอ้อวดอีก
นี่ถามจริงๆแช่น้ำมาทั้งวันขนาดนี้แอบดำลงมากินน้ำที่ก้นสระมั้งไหมเนี่ย
บัง ผมไม่เลวขนาดนั้นหรอกนะ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر
เว้ย
คนเราอะนะ ชอบเตือนคนอื่น แต่ไม่เคยทำในสิ่งที่ตัวเองเคยเตือนไว้
เฮ้ย พูดลอยๆอย่างเงี้ยคนอื่นเขาเสียหายนะเว้ย
ก็บังเป็นคนบอกเอง ว่าเดือนรอมฎอนให้งดทำในสิ่งที่ไร้สาระ แล้วไอ้บอลที่บังดูอยู่อ่ะ มันมีสาระตรงไหน
เออรู้ว่ามันไร้สาระ แต่มันก็ไม่ได้เชียร์ตอนถือศีลอดนี่หว่า
หมายความว่าหลังจากแก้บวชแล้ว คนเราจะทำเรื่องไร้สาระอะไรก็ได้เหรอ สรุป รอมฎอนนี่เขานับเฉพาะกลางวัน ส่วนกลางคืนไม่ใช่รอมฎอนใช่ไหม ความยำเกรงที่เขาใช้กันเฉพาะกลางวัน ส่วนกลางคืนไม่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหม
يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة
บัง อัลลอฮ์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของเราทั้งกลางวันและกลางคืนหรอกเหรอ ทั้งกลางวันและกลางคืนหรอกเหรอ
فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ فبمن يلوذ ويستجير المجرم.
ทำความดีอย่าคิดมากนะ
أدعوك ربي كما أمرت تضرعا،
สมมุติว่าเขาโกหกจริงๆอะนะ เจตนาที่เราอยากจะทำบุญอะมันก็ไม่ได้หายไปไหนนี่
เงินจากชาวมือบนสู่ชนชาวมือล่าง
فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم.
เสร็จแล้วก็ กลับไปได้แล้วไป